ครับวันนี้มาพบกับ F Tactical เหมือนเดิมครับก็วันนี้เราจะมาทำการเปรียบเทียบนะครับ การที่เราจะจัดสรีระในการยิงนะครับปืนพกครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตแสดงตัวอย่างอย่างรวดเร็วให้ดูเลยนะครับ อันนี้ก็ถอดแมกกาซีนออกแล้วนะครับ แล้วก็รังเพลิงไม่มีลูกกระสุนบรรจุอยู่นะครับ แล้วก็รอบข้าง
Sean on the beat.
ปืนที่ถูกหันไปในทิศทางนั้นก็ไม่มีผู้คนนะครับ ก็ถือว่าปลอดภัยนะครับกฎเหล็กของการใช้อาวุธเนาะ ก็อย่ามันจะมีอยู่สองแบบวันนี้ที่ผมจะมาทำให้ดูนะครับ ก็แบบแรกก็คือการที่เรา ขออนุญาตขึ้นลำนะครับ ยืดสุดแขนไปแบบนี้กับอย่างที่สองนะครับ คือการที่เราถอยระยะมาอีกนิดนึงให้มีเขาเรียกไง ให้มีการการยืดหยุ่นของของกล้ามเนื้อนิดนึงนะครับ ไม่ได้แบบยืดไปตรงนี้แบบนี้คือพวกที่เพิ่งเริ่มหัดยิงนะครับ หรือว่าเป็นท่าที่มั่นคงสุดละของผู้หญิงนะครับ ที่ผมได้ได้ได้ลองไปดูใน YouTube มาหรือโซเชียลมีเดียโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็มีสองแบบแบบหนึ่งคือสุดแขนเลยแล้วก็ยิงนะครับแบบที่สองคือนี่หย่อนเข้ามาหน่อยนึงเป็นสามเหลี่ยมแล้วก็ยิงนะครับ เราจะดูว่าแบบไหนที่จะ reset ไกได้เร็วกว่า แล้วก็ แบบไหนจะเป็นทางเลือกที่ดีสุดนะครับ ของของที่คนที่กำลังฝึกอยู่ผู้ผู้หญิงก็สามารถทำได้นะ ผมว่าถ้าถ้าครูตามตามสถานสนามยิงปืนอะไรเงี้ยนะครับ ก็ก็ก็อาจจะมีการสอนให้มันดู เอ่อเข้มขึ้น หรืออาจจะฝึกให้มีความชำนาญมากขึ้นนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ แต่วันนี้ก็มาทำให้ดูนะครับสำหรับ F Tactical ครับผม ไป